สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรกิจกรรมมหาวิทยาลัยเด็กในเซี่ยงไฮ้และศาลาเมืองตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาอย่างยั่งยืนในงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก สองพันสิบ ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสถาบันวิทยาศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซี่ยงไฮ้ ทอดพระเนตรกิจกรรมมหาวิทยาลัยเด็กในเซี่ยงไฮ้ กิจกรรมนี้ศูนย์ให้บริการแลกเปลี่ยนทางวิชาการของเยอรมนี หรือ ดี เอ เอ ดี ร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซี่ยงไฮ้จัดขึ้นตามแนวคิดมหาวิทยาลัยเด็ก ซึ่งเริ่มขึ้นที่มหาวิทยาลัยทือบิงเกนประเทศเยอรมนี โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัส
Schon vor mehreren Jahren habe ich mit großem Interesse von der Universität in Tübingen gehört. Mich hat sehr fasziniert, wie dort bekannte Wissenschaftler ihre Ideen die jüngsten Mitglieder der Gesellschaft weitergehen. Ich war sehr überrascht davon zu erfahren, dass es eine solche Veranstaltung auch hier in Shanghai gibt. Deshalb freue ich mich sehr, dass ich heute bei Ihnen sein kann und mit meinen eigenen Augen sehe, wie diese originelle Kinderuniversität funktioniert. Ich möchte mich also ganz herzlich für die Einladung bedanken.
เรื่องมหาวิทยาลัยเด็กจัดขึ้นเพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างสังคมกับมหาวิทยาลัย ในฐานะเป็นแหล่งวิชาการขั้นสูง นำความรู้ขั้นสูงมาปรับให้ง่าย ให้สังคมทั่วไปได้เข้าใจ และนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กได้เข้ามารับรู้บรรยากาศการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย เป็นการเตรียมเด็กนักเรียนสำหรับการศึกษาขั้นอุดมศึกษา การดำเนินการมหาวิทยาลัยเด็กนี้มีหลายรูปแบบอาจเป็นการบรรยายในห้องใหญ่ การศึกษานอกสถานที่ การทดลองในห้องทดลอง มหาวิทยาลัยเด็กทางด้านวิทยาศาสตร์ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กมาเลือกเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ เช่นเคมี ฟิสิกส์ ชีววิทยา ซึ่งเป็นที่นิยมเรียนน้อยลงในเยอรมนี อาจารย์ในมหาวิทยาลัยพยายามตั้งโครงการเรียกว่า ทูทัวร์แลบ เพื่อให้เด็กมีโอกาสได้สัมผัสวิชาวิทยาศาสตร์โดยตรง ได้ทดลองเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เป็นประโยชน์และสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมมหาวิทยาลัยเด็ก ณ นครเซี่ยงไฮ้นี้ ดี เอ ดี จัดร่วมกับสถาบันวิทยาศาสตร์ชีวภาพแห่งนครเซี่ยงไฮ้ เน้นเรื่องสภาพแวดล้อม การรู้จักนำของที่เสียแล้วมาใช้ให้เป็นประโยชน์ การทดลองที่ได้ทอดพระเนตร มีเรื่องการทำกระดาษจากกระดาษเก่า การทำพลาสติกจากนม การทำหมึกจากน้ำชา อันนับเป็นเรื่องเคมี และการใช้วิชาเคมีมารีไซเคิลสิ่งต่างๆ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรการทดลองของเด็กๆเหล่านี้ด้วยความพอพระทัย ที่เห็นเด็กๆกระตือรือร้นในการเรียน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนาน ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่จัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก ณ นครเซี่ยงไฮ้ฝั่งตะวันตก เพื่อทอดพระเนตรศาลาตัวอย่างเมืองนครเซี่ยงไฮ้ งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้เปิดโอกาสให้เมืองต่างๆจากทุกมุมโลก แสดงความสำเร็จในการพัฒนาเมืองของตน เพื่อเป็นตัวอย่างเมืองที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการ และเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการพัฒนา การแก้ไขปัญหา และการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในเมือง แบ่งการจัดแสดงออกเป็นสี่ส่วน คือบ้านเมืองน่าอยู่ เมืองที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมรดกทางประวัติศาสตร์ และเทคโนโลยีสร้างสรรค์กับการรักษาสิ่งแวดล้อม ศาลาตัวอย่างเมืองนครเซี่ยงไฮ้ตั้งอยู่ในโซนอาคารนำร่องเชิงนิเวศแห่งแรกของจีน ณ เขตหมิ่นหางนครเซี่ยงไฮ้ เป็นอาคารที่มีจุดเด่นด้านการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการบริหารจัดการพลังงานแสงอาทิตย์ให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ ด้วยการติดตั้งแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาทำให้ผลิตไฟฟ้าได้เพียงพอกับความต้องการของอาคาร มีการใช้แสงธรรมชาติให้ความสว่างในอาคาร ใช้มู่ลี่นอกหน้าต่าง ม่านบานพับภายนอกกระจก ที่บังแดดนอกระเบียง เพื่อกำบังแสงแดดและความร้อน ไม่ให้เข้ามาภายในอาคาร เพื่อลดการใช้เครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ยังมีการใช้ประโยชน์จากน้ำเสียและน้ำฝน ระบบถ่ายเทอากาศตามธรรมชาติ และระบบการใช้พลังงานจากใต้พื้นผิวโลก ส่งผ่านท่อที่วางอยู่ทั่วอาคาร เพื่อให้ห้องอบอุ่น สื่อให้ผู้เข้าชมทราบว่าเมืองเชิงนิเวศวิทยาสามารถพัฒนาต่อไปอีกได้ และให้ผู้เข้าชมได้เห็นตัวอย่างของบ้านที่น่าอยู่ ทั้งบ้านสำหรับคนสาวในอนาคต ห้องต่างๆสำหรับคนสามรุ่นในอนาคต และบ้านสำหรับผู้สูงอายุในอนาคต การจัดแสดงเน้นการทำกิจกรรมร่วมกันของผู้ชมและการได้สัมผัสจริง ซึ่งเปรียบเสมือนได้เข้าไปในโลกของเทคโนโลยี การก่อสร้างที่อยู่อาศัยในสมัยอดีต ปัจจุบันและอนาคต อีกทั้งยังแสดงประโยชน์จากการใช้พื้นที่ใต้ดิน ที่สามารถใช้เป็นสถานที่จัดนิทรรศการ โรงภาพยนตร์บนน้ำและเรียนรู้ความเป็นมาของอาคารบ้านเรือนในนครเซี่ยงไฮ้ในอดีต
利用绿色植物对这个净化空气、降低室内温度。
จากนั้นทรงพระดำเนินต่อไปยังศาลาบ้านตัวอย่างเมืองกรุงลอนดอน ทอดพระเนตรบ้านซึ่งนำมาจากชุมชนเบสเซตซึ่งย่อมาจาก Bedlington Zero Energy Development ชุมชนเป็นกลางในด้านคาร์บอนขนาดใหญ่แห่งแรกของโลก ตั้งอยู่ตอนใต้ของกรุงลอนดอน บ้านที่นำมาแสดงเป็นบ้านในพื้นที่อุตสาหกรรมเก่า แต่ละหลังจะใช้พลังงานและน้ำในปริมาณร้อยละสามสิบของบ้านเรือนใกล้เคียง ชุมชนดังกล่าวยังรวมถึงพื้นที่ทำงานและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับชุมชนด้วย เน้นใช้พลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน ซึ่งสร้างขึ้นจากพื้นที่นั้นเอง จึงไม่ได้เพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากสู่ชั้นบรรยากาศ การสร้างบ้านตัวอย่างกรุงลอนดอนนี้คำนึงถึงภูมิอากาศของนครเซี่ยงไฮ้และยังใช้พลังงานทดแทนด้วยทำให้ประหยัดพลังงานไปได้มาก นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรนิทรรศการผ่านสิ่งของในกระเป๋าเดินทางที่นำมาจากกรุงลอนดอน โมเดลโครงการเบสเซตและแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ และทอดพระเนตรการติดตั้งแผงผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ของ Eco House ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาบ้านตัวอย่างเมืองหนิงโป ศาลานี้เป็นบ้านตัวอย่างในเขตชนบทจากทั่วโลกเพียงแห่งเดียว ที่งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้คัดเลือกนำมาจัดแสดง บ้านหนิงโปได้สอดแทรกวิถีการดำรงชีวิตในหมู่บ้านเฉิงโถของเมืองหนิงโปมณฑลเจ้อเจียง รูปแบบภายนอกแสดงให้เห็นถึงหมู่บ้านกลางน้ำแห่งเจียงอานในเขตเมืองหนิงโป ซึ่งเป็นเมืองน้ำที่ทันสมัย มีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในบ้านจะแสดงผลงานด้านเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมและแสงอาทิตย์ การปลูกต้นไม้บนดาดฟ้า วิธีการกำจัดขยะและน้ำเสีย นอกจากนี้ยังมีห้องจัดแสดงวิดีทัศน์เกี่ยวกับธรรมชาติที่สวยงาม ที่ผู้เข้าชมต้องนอนราบบนพื้น เพื่อเงยหน้ามองจอบนเพดาน ในระหว่างชม พื้นจะดันขึ้นมาเป็นเนินสูงต่ำไม่เท่ากัน เพื่อนวดให้ร่างกายผ่อนคลายด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาตัวอย่างเมืองนครซีอาน วังซีอานเป็นโบราณสถานตัวอย่างจากทั่วโลกเพียงแห่งเดียว ที่คณะกรรมการคัดเลือกนำมาจัดแสดงภายในโซนปฏิบัติเมืองดีเด่นของการจัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้ ตัวอาคารสร้างจำลองตามขนาดจริงของตำหนักด้านทิศตะวันตกของพระราชวังหลวงต้าหมิง จุดศูนย์รวมของการปกครอง เศรษฐกิจและวัฒนธรรม สมัยราชวงศ์ถัง ภายในอาคารมีการฉายวิดีทัศน์ผ่านจอสามมิติขนาดใหญ่ ปัจจุบันนักโบราณคดีจีนกำลังปรับปรุงพระราชวังหลวงต้าหมิงขึ้นใหม่ พร้อมกับปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบด้านเป็นสวน เพื่อให้ชาวเมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการอนุรักษ์โบราณสถานกับการดำรงชีวิตที่สมดุลสามารถทำควบคู่กันไปได้ หลังจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาน้ำมัน แนวคิดของการจัดศาลาน้ำมัน คือน้ำมันเติมความฝันของเมือง ศาลานี้ลักษณะรูปร่างภายนอกเรียกกันว่ากล่องน้ำมัน หรือออยคิวสื่อถึงชั้นหินที่มีน้ำมันใต้ดิน กำแพงด้านนอกอาคาร ลักษณะคล้ายท่อส่งน้ำมันเรียงรายสานต่อกัน ใช้วัสดุจากแผ่น พี ซี ประกอบกับเทคโนโลยี แอล อี ดี ภายในศาลาจะแสดงเป็นสามโซน โซนแรกเป็นส่วนปูพื้นฐานความรู้เบื้องต้น เรื่องความสำคัญของน้ำมัน โซนที่สองเป็นโรงภาพยนตร์สี่มิติ ที่จะพาผู้ชมท่องโลกกลับไปในอดีต เพื่อค้นหาต้นกำเนิด การแสวงหาและประโยชน์ของมัน ส่วนโซนสุดท้ายสื่อให้เห็นว่าถึงแม้ปัจจุบันโลกได้เข้าสู่ยุคเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ แต่น้ำมันปิโตรเลียมยังคงสานฝันให้มนุษย์ดำรงชีวิตสีเขียวได้ต่อไป สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังศาลารวมบรรษัทญี่ปุ่น แนวคิดของการจัดศาลานี้คือชีวิตที่น่าอัศจรรย์จากญี่ปุ่น โครงสร้างภายนอกประกอบขึ้นจากท่อเหล็กรีไซเคิล แสดงถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และมีการแสดงของหุ่นยนต์จิ๋ว ซึ่งห้อยโหนอยู่กับกำแพงศาลาด้านตะวันตก เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้า และเทคโนโลยีที่ทันสมัยของอุตสาหกรรมญี่ปุ่น ภายในศาลามีโรงภาพยนตร์ฉายภูมิทัศน์ และวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น นับแต่โบราณมาจนถึงปัจจุบัน และห้องจัดแสดงของบรรษัทญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีภัตตาคารมูราซากิ ที่บริษัทคิกโคมานดำเนินการ นับเป็นครั้งแรกที่ภัตตาคารดังกล่าวมาเปิดในประเทศจีน พร้อมกับนำพ่อครัวญี่ปุ่นชื่อดังมาปรุงอาหารด้วย งานมหกรรม เอ็กซ์โป โลก สองพันสิบ นี้ จีนตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีผู้เข้าชมงานไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ซึ่งนับตั้งแต่เปิดงานในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้มีผู้เข้าชมงานแล้วกว่า สามสิบ ล้านคน เฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า แสนคน ศาลาที่มีผู้นิยมเข้าชมมากที่สุด ได้แก่ศาลาซาอุดิอาระเบีย ศาลาประเทศจีน และศาลาประเทศญี่ปุ่น ส่วนศาลาประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับศาลายอดนิยม มีผู้เข้าชมแล้วเกือบ สาม ล้านคน หรือเฉลี่ยวันละประมาณ สามหมื่นแปดพัน คน ในการเข้าชมศาลาแต่ละแห่งนั้น ผู้จะเข้าชมต้องเข้าแถวคอย ศาลาที่ได้รับความนิยมมาก ต้องเข้าแถวคอยเป็นเวลานานหลายชั่วโมง เช่นศาลาน้ำมัน ศาลาซาอุดิอาระเบีย ศาลาประเทศจีน ศาลาเหล่านี้ต้องเข้าแถวคอยนาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมง กว่าจะได้เข้าชม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาบริษัทว่านเคอร์ที่เน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตัวอาคารศาลาสร้างจากวัสดุฟางข้าวสาลีธรรมชาติ สีเหลืองทอง เปรียบเหมือนกองฟางเจ็ดกองตั้งอยู่ ล้อมรอบไปด้วยพื้นน้ำกว้าง หนึ่งพัน ตารางเมตร ศาลาว่านเคอร์นี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า สองพันสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน บ่งบอกถึงความพยายามที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืน และทำให้โลกนี้น่าอยู่ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในศาลาจะแสดงภาพ สื่อถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ธรรมชาติกับเมือง ที่ต่างต้องเกื้อหนุน และเคารพซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน และยังสื่อถึงบทบาทในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบริษัทนี้ โดยเฉพาะการอนุรักษ์ลิงในมณฑลยูนาน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เกี่ยวกับการรณรงค์การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ในไต้หวัน และผลงานของบุคคลที่มีส่วนช่วยผลักดันการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในจีน แสดงให้เห็นว่าแต่ละคนสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรนิทรรศการและวิดิทัศน์ต่างๆด้วยความสนพระทัยยิ่ง จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมที่ประทับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน